ข้อที่สี่ครับ เอ่อรถจักรยานยนต์เคลื่อนที่เป็นวงกลมเหรอรัศมี ศูนย์จุดเจ็ด กิโลเมตร ด้วยอัตราเร็วคงที่จงหาการกระจัดและระยะทางครับผมอ้าวก็ไม่ยากเปล่าเคลื่อนที่ได้ครึ่งรอบเอาครึ่งรอบก็มาดิ สองพาย r ถูกป่ะแต่ว่าครึ่งรอบก็หารสองจบไหม ข้อหนึ่ง นะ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 ไม่ไม่ไม่คำนวณนะขี้เกียจ เคลื่อนที่ได้หนึ่งส่วนสี่รอบเคลื่อนที่ได้หนึ่งส่วนสี่รอบก็คือ หารสี่ถูกป่ะ อันนี้ระยะทางนะ เดี๋ยวการกระจัดว่ากันนะ ก็คือสองพาย r หารสี่นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ครบรอบพอดีก็คือสองพาย r นะครับ ทีนี้การกระจัดอะคิดยังไง การกระจัดคิดยังไง
เออ
อืม
ก็วาดวงกลมออก
ยา
แล้วก็หาที่จุดกลาง
โอเคไหม
ครับแล้วก็เลือกจุดหนึ่งบนจุดเริ่มต้นของเราก็ได้จุดเริ่มต้นครับ
โอเค
แล้วก็ จุดนั้นคือจุดที่ผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดเจ็ดกิโลเมตรตามที่เขาบอกไว้
โอเค มาเคลื่อนที่ได้ครึ่งรอบก็ ศูนย์จุดเจ็ด บวก ศูนย์จุดเจ็ด การกระจัดก็คือ หนึ่งจุดสี่ จบไหม
ครับ
เคลื่อนที่ได้หนึ่งในสี่รอบแปลว่ามันอยู่ตรงนี้ งั้นการกระจัดเท่าไหร่เนี่ยก็เท่านี้เอียงๆเนี่ยเห็นไหม พีทาโกรัสต้องมาแล้วงานเนี้ยเห็นป่ะ ศูนย์จุดเจ็ด
ที่เจ็ด
รูทสอง โอเคไหม งงไหม
แล้วผมตอบเลยว่าสิบเอ็ด
อ่ะผิดเนี่ย <laughs> ก็ผิดดิ <laughs> ถูกป่ะ คือคือคืองงไหม
แต่ว่าความรอบนี้ไม่สุด
ต้องต้องใช้พีทาโกรัสนะงงไหมอ่ะอืม มันคือ ศูนย์จุดเจ็ด ยกกำลังสองบวก ศูนย์จุดเจ็ด ยกกำลังสองถอดรูทโอเคป่ะพีทาโกรัสอ่ะ ไอเนี่ยจะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด รูทสอง นะครับคูณกับรูทสองนะครับ นะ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  แล้วก็อันสุดท้ายได้ศูนย์จบป่ะกลับที่เดิม เร็วไปไหมเนี่ย นะครับ